กศน.อำเภอเชียงม่วน ได้ขับเคลื่อนทุกภารกิจงานจากนโยบายสู่การดำเนินงานในพื้นที่ การดำเนินกิจกรรมในกลุ่มผู้สูงอายุ ภายใต้กิจกรรมการคงสมรรถนะกาย จิต และสมอง สำหรับผู้สูงอายุ ถือเป็นภารกิจที่สำคัญประการหนึ่งของกศน.ทุกแห่ง ที่จะต้องดำเนินการร่วมกับภาคีเครือข่ายในพื้นที่ เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตในทุกมิติของกลุ่มเป้าหมายของผู้สูงอายุในพื้นที่ บ้านป่าแขมใต้หมู่ที่ 4 ตำบลบ้านมาง มีประชากรทั้งสิ้น 463 คน ในจำนวนนี้มีประชากรผู้สูงอายุจำนวน 125 คน คิดเป็นร้อยละ 26.99 ถือได้ว่าเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุอย่างสมบูรณ์แบบ ชมรมผู้สูงอายุบ้านป่าแขม ร่วมกับศูนย์สุขภาพชุมชนตำบลบ้านมาง องค์การบริหารส่วนตำบลบ้านมาง และกศน.อำเภอเชียงม่วน ได้ร่วมกันขับเคลื่อนนวัตกรรมเชิงกระบวนการ ด้านสุขภาพร่วมกัน โดยมีกระบวนการดำเนินการดังนี้ 1. ร่วมวางแผนการดำเนินงาน กศน.อำเภอเชียงม่วน ได้ร่วมวางแผนการดำเนินกิจกรรมร่วมกับกลุ่มเป้าหมายในพื้นที่ เพื่อกำหนดทิศทางการดำเนินงานร่วมกัน จากนั้นได้นำความต้องการและข้อสรุปนำมาวิเคราะห์ในการวางแผนงาน หารือต่อที่ประชุมของหน่วยงาน เพื่อบูรณาการร่วมกับกิจกรรมในแผนการดำเนินงานในพื้นที่ 2. ร่วมดำเนินกิจกรรม กศน.อำเภอเชียงม่วน ได้ร่วมดำเนินกิจกรรมออกกำลังกายทุกวันจันทร์ โดยกลุ่มได้กำหนดร่วมกันในการออกกำลังกายทุกวันจันทร์ และกศน.ได้ดำเนินกิจกรรมในพื้นที่จำนวน 3 โครงการ จากกิจกรรมจัดสร้างแหล่งเรียนรู้ในระดับตำบล ในโครงการส่งเสริมสุขภาพกาย ใส่ใจสุขภาพจิต รักภูมิถิ่น ลองเต้นเล่นเปตอง การดำเนินกิจกรรมศูนย์การเรียนรู้ทุกช่วงวัย ในโครงการ 3 วัยใฝ่เรียนรู้ดูแลสุขภาพ รักสิ่งแวดล้อมสืบสานวัฒนธรรมและภูมิปัญญาท้องถิ่น และกิจกรรมฝึกอบรมวิชาชีพรูปแบบกลุ่มสนใจ ในหลักสูตรการทำกระถางปูนเปลือย ซึ่งกิจกรรมที่ได้ดำเนินการได้ครอบคลุมในทุกมิติ จากความร่วมมือร่วมแรงร่วมใจในการขับเคลื่อน นวัตกรรมเชิงกระบวนการด้านสุขภาพร่วมกัน ระหว่างชมรมผู้สูงอายุบ้านป่าแขม ศูนย์สุขภาพชุมชนบ้านมาง องค์การบริหารส่วนตำบลบ้านมาง และกศน.อำเภอเชียงม่วน ชมรมผู้สูงอายุบ้านป่าแขม ได้เข้ารับการประเมินชมรมผู้สูงอายุดีเด่น โดยได้รับการคัดเลือกเป็นตัวแทนในระดับจังหวัด เพื่อเข้าร่วมการประเมินในระดับภาคเหนือ ประจำปี 2565 ด้วยความมุ่งมั่นและตั้งใจจากทุกส่วน ส่งผลให้การดำเนินกิจกรรมเป็นผลเชิงประจักษ์ และจะได้ขับเคลื่อนให้ชมรมผู้สูงอายุแห่งนี้ ที่ได้อยู่ในพื้นที่ศูนย์การเรียนรู้ทุกช่วงวัย เป็นแหล่งเรียนรู้ด้านสุขภาพของชุมชน
เกิดลืมตาขึ้นมาใต้ฟ้า เชียงม่วนดินแดนแห่งนี้
ถิ่นล้านนามากประเพณี นี่แหละคือบ้านเรา